ห้า ฟังก์ชันสำหรับการใช้เลือกกล้องถ่ายวิดีโอเพื่อ youtuber มือใหม่นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเติ้งชาญวิทย์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า คุณสมบัติหรือ ห้า ฟังก์ชันของกล้องที่เราใช้ในการถ่ายคลิปนะครับ ที่เหมาะสมกับ YouTube หรือ Vlog นะครับ ว่าควรจะต้องมีคุณสมบัติอะไรเพื่อให้ทุกคนเอาไปใช้ในการเลือกกล้องถ่ายวิดีโอได้ถูกต้องและโดนใจทุกคนที่สุดนะครับ ไม่รอช้าครับมา คุณสมบัติที่หนึ่งครับ กล้องที่เราเลือกมาใช้ถ่ายวิดีโอนะครับ ควรจะต้องถ่ายไฟล์วิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ทำไมต้องเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec ใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆ แพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ย ก็สามารถอัพวิดีโอ โฟร์ เค ได้แล้วนะครับ YouTube ก็ โฟร์ เค ได้แล้ว แต่ว่าไฟล์ที่ผมชอบจริงๆสำหรับ โฟร์ เค ก็คือควรจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ มีหลายคนถามมาว่าปกติเซตไฟล์วิดีโอเนี่ยแบบไหนนะครับ ก็คือผมจะใช้ไฟล์ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec เป็นขั้นต่ำนะครับในการถ่ายวิดีโอ ที่ต้องเป็น หกสิบ เฟรม เพราะว่าเวลาเราสวิงภาพ pan อย่างนี้นะครับ ตอนเรา pan ไปเรื่อยๆภาพมันจะไม่กระตุก มันจะให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าสิบ เฟรมหรือ หกสิบ เฟรม per sec ก็โอเคทั้งนั้นครับ คุณสมบัติที่สองนะครับ กล้องจะต้องใส่ external mic ได้ ก็คือเสียบไมค์ตัวข้างนอกได้นั่นเองครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่คือกล้อง Olympus ที่ผมใช้ถ่ายเป็นประจำ จะมีช่องเสียบไมค์เป็นหัวไมค์ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เวลาใส่ใส่ไงนี่เตรียมไมค์ไว้แล้ว ฟึบ ก็คือเราสามารถเสียบไมค์ที่ช่องใส่แฟลชของกล้องได้นะ แล้วก็ตัวนี้ครับแจ็คไมค์เนี่ยก็ต่ออย่างนี้เลย เสียบปั๊บเข้าไปครับ ก็จะต่อไปนี้เห็นไหม การต่อไมค์ข้างนอกเนี่ยมันมันทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเสียงมีความสำคัญมาก บางทีมากกว่าภาพที่เห็นอีกนะครับ ดังนั้นเสียงคือเรื่องที่ละเอียดอ่อนสุดๆ ถ้าเวลาเราดูคลิปไหนแล้วมันมีเสียงแคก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 หรือว่าเสียงคนพูดเบานะครับ จะเห็นจากคลิปของของผมในในคลิปแรกๆเนี่ยก็จะเสียงเบาเยอะนะครับ ต่อมาเราก็พัฒนาใช้ไมค์ external เข้ามานะครับ ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ซึ่ง external mic ก็จะมีไมค์ทั้งแบบติดหัวบูมนะหรือว่าจะเป็นตระกูลไมค์ลอยที่ติดบนหัวกล้องอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายวัตถุประสงค์ที่เราจะเลือกใช้ แต่ส่วนใหญ่ก็ ตัวผมเองก็มักจะใช้ไมค์ที่ติดหัวกล้องแบบนี้มันมันค่อนข้างจะสะดวกมาก เพราะว่าเวลาเราแพนไปทางไหนเนี่ยมันก็ดูเสียงจากทางนั้นใช่ไหมครับ เราหันหน้าเข้าหาตัวเราเอง หรือว่าพอเราไปถ่ายเพื่อนอีกคนนึงก็หันไปอะไรเงี้ย อืมดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วถ้ากล้องที่ไม่มีช่องเสียบรูเนี่ย ผมก็จะตัด choice นั้นทิ้งไป คุณสมบัติที่สามครับเป็นเรื่องของหน้าจอต้อง flip ได้นี่ flip ได้คือแบบนี้นะครับจอเป็นแบบนี้แล้วก็ flip ออกมาปึ๊บ ทำไมคุณสมบัติการ flip ได้ถึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเวลาถ่าย vlog นะครับหรือว่าถ่ายคลิป YouTube ด้วยตัวเราคนเดียวเนี่ยมันมีความสำคัญมากตอนนี้เราจะต้องเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ ใช่ไหมถ่ายไปแล้วก็เซลฟี่ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดจอมัน flip มาไม่ได้เราก็ไม่เห็นว่าเรากำลังทำหน้าอะไรอยู่เราเป็นยังไงมันมันก็จะดูไม่สบายใจแล้วก็เฟรมมันจะเก็บยังไงมันจะขาดหัวไหมขาดตัวไหมอย่างเงี้ยครับการมีจอ flip ก็จะสะดวกมากนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยกล้องก็จะมีการ flip ได้หลายแบบนะมี flip ข้างหรือว่า flip ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองเลือกดูก็คืออยากให้ลองมา flip ด้านข้างว่า flip ด้านข้างมันจะมันจะแบบตะแคงได้เวลาถ่ายมุมต่ำถ่ายมุมสูงอย่างเงี้ย มันก็ง่ายนะครับแล้วก็ถ่ายตัวเองก็หมุน กลับมาถ่ายตัวเองได้ มีประโยชน์มากแต่ถ้าเกิด flip ด้านบนเนี่ยบางทีเราติดไมค์หรือว่าติดอุปกรณ์ไว้ด้านบนมันก็จะแบบมันก็จะมองไม่เห็นบางกล้องบางตัว flip ออกมาได้แบบแค่มุมทะแยงแบบเนี้ยก็ สำหรับผมเองคิดว่ามันไม่ work นะดังนั้นควรจะได้กล้องที่มัน flip ได้ด้านข้างแบบนี้ครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ flip ด้านข้างแบบนี้ได้กันเกือบหมดนะดีไซน์ใหม่นี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งควรจะต้องมีครับ โอเคนะคุณสมบัติที่สี่ครับคือระบบกันสั่นของกล้องนั่นเองนี่ กันสั่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นวิดีโอที่แบบเขาถ่ายมาแล้วแบบมันสั่นมากใช่ไหมเวลาดูแล้วมันก็จะแบบรู้สึกหงุดหงิดใจมากคนดูก็จะแบบ รู้สึกไม่ดีกับวิดีโอนั้นๆนะครับดังนั้นกล้องควรจะต้องมีกันสั่นที่ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ กันสั่นโดยทั่วไปก็จะมีอยู่ประมาณสองแบบหลักๆก็คือเป็นแบบ mechanical ไม่ว่าจะอยู่ที่ตัวเลนส์หรืออยู่ที่ตัว body นะครับที่เซ็นเซอร์ของตัวกล้องหรืออีกอย่างหนึ่งก็เป็นแบบดิจิตอล พวกนี้ก็จะเห็นมากในพวกตระกูล Action Cam ต่างๆนะครับ ซึ่งกล้องแบบ mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ บางตัวก็มีทั้งดิจิตอลแล้วก็ mechanical อยู่ในตัวดังนั้นเราควรจะต้องลองศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เลือกก่อนที่จะซื้อดีๆนะครับวิธีการเลือกง่ายๆก็คือเดี๋ยวนี้กล้องแต่รุ่นที่ออกมาใหม่เขาก็จะมีการรีวิวเช่นเขาพาไปวิ่งให้เราดูใช่ไหมว่าเอ้ยกันสั่นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยไปถ่ายเซลฟี่แล้ววิ่งให้ดูซึ่งนั่นก็จะเห็นได้ชัดเจนครับ ดิจิตอลหรือ mechanical หรือแบบไฮบริดรวมกันเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากันตอบได้ยากมากแต่ว่า ให้ดูที่ผลลัพธ์เป็นหลักนั่นไปคือไปดูที่ไฟล์หรือว่าถ้าไปในงานแบบพวก photo fair พวกงานขายกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองไปเล่นไปใช้ดูได้เลยนะครับแล้วก็ดูไฟล์ออกมาว่าเป็นยังไงซึ่งถ้าไปพวกงานแบบนั้นน่ะงานแสดงกล้องเนี่ยอย่าลืมเอาแฟลชไดรฟ์เอา memory card อะไรเงี้ยไปด้วยนะครับเพื่อให้เราเอาแฟลชเอาการ์ดของเราไปเสียบที่กล้องแล้วก็ถ่ายกลับมา แล้วพอถ่ายกลับมาเสร็จตอนกลางคืนเราก็กลับมานั่งดูว่ากล้องแต่ละตัวมัน เออมันให้มันให้ความ smooth แบบไหนให้เสียงให้สีแบบไหนนะครับนี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆแต่ว่ากันสั่นจำเป็นมากนะครับอืมอย่าลืมดูกันสั่นนะวัดที่ result ของผลลัพธ์จากภาพวิดีโอที่ออกมานั่นเองโอเคและคุณสมบัติสุดท้ายครับคุณสมบัติที่ห้านั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองน้ำหนักกล้องที่เราจะใช้ควรจะต้องมีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราถ่าย vlog หรือเราไปถ่าย YouTube คนเดียวถ้าไปถ่ายคนเดียวเนี่ยเราจะต้องแบกไอ้กล้องเนี้ยทั้งวันใช่ไหม คิดดูถ้า แค่ถือกล้องแบบเนี้ยสักครึ่งชั่วโมงมันก็มันก็คงจะโอเคถ่ายโอ้โหสนุก แต่ว่าคิดดูว่าไปเที่ยวยกทั้งวันนะครับบางทริปไปแบบห้าวันอะไรเงี้ยเฮ้ย หนักหน่วงนะกลับมานี่แขนขวาจะใหญ่กว่าแขนซ้ายโอเคก็น้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ คงบอกไม่ได้ว่าควรจะซื้อกล้องที่มีน้ำหนักกี่กรัมแต่ควรจะต้องไปเลือกอย่างน้ำหนักกับตัวเองดูนะครับถ้าเป็นผู้หญิงทั่วๆไปแล้วก็ถ้าไม่ไม่ชอบกล้องที่หนักๆอาจจะเลือกเป็นกล้อง compact ได้นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเลือกพวก mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ ไซส์เล็กๆที่แบบคล่องตัวนะครับแต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ๆหน่อยที่แข็งแรงก็อาจจะเลือก ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่ๆได้ขึ้นอยู่กับคลิปที่เราจะทำกิจกรรมที่เราจะออกไปแล้วก็ความแข็งแรงของแต่ละคนก็รับไม่เท่ากันนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ย คลิปส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดที่ออกไปนอกสถานที่ผมจะถ่ายด้วย GoPro นะครับก็คือเนี่ยใช้อุปกรณ์แบบนี้ครับซึ่ง GoPro เนี่ยใช้อัดอยู่ตอนนี้นะ ก็นี่คือเคสของมันแล้วนี่คือไม้เงินที่คีตั้งนะครับแล้วก็จะเสียบไมค์ไว้ข้างบนมันก็จะเป็น ไมค์บูมแบบนี้นะครับปึ๊บหรือว่าจะเป็นไมค์ลอยก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ซึ่ง solution นี้มันเบามากแล้วก็มันทำให้เราเคลื่อนที่ไปได้ง่ายๆนะครับน้ำหนักไม่เยอะถ่ายได้ทั้งวัน รวมถึงกล้องเนี่ยมันตัวเล็กเวลาเราเอาไปถ่ายที่ไหนเนี่ยคนเขาไม่ค่อยสนใจเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราเช่นถ้าเกิดเอากล้องตัวนี้ไปแล้วก็ใส่กับไอ้กันสั่นใช่ไหมไอ้ตัว gimbal เนี่ย มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะออกมาประมาณนี้แล้วแบบ เฮ้ยพอ solution นี้ไปถ่ายที่ไหนอะคนเขาก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงจังอะมันมันใหญ่อะ แล้ว แล้วบางทีมัน ใครหลายๆคนก็กลัวความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ไม่ค่อยสะดวกกับงานรวมถึง ตรงนี้ก็ประมาณ โลกว่าๆได้นะ เราถ่ายทั้งวัน ซึ่งกล้องตัวนี้ถือว่าเล็กแล้วนะครับนี่เป็น mirrorless ที่ตัวเล็กละ ถ่ายทั้งวันแบบนี้มันมันไม่สะดวกจริงๆครับมันหนักมาก นี่คือคือเหตุผลที่ทำไมถึงเลือกใช้ GoPro นะครับเพราะว่ามันคล่องตัวที่สำคัญ GoPro เองมีกันสั่นที่ดีต่อ external mic ได้ แต่ขาดอย่างเดียวคือ จอ fix ไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่งไม่ได้อยู่ใน ห้า คุณสมบัตินี้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราเราเอาเราจะซื้อกล้องหนึ่งตัวเนี่ย อยากจะแนะนำว่าควรจะซื้อที่หน้าตา อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยเห็นไหมครับ มันมีดีไซน์ที่แตกต่างกัน กล้องก็คือแฟชั่นอย่างหนึ่ง เวลาเราหยิบมันขึ้นมาใช้เรารู้สึกดีกับมันเนี่ย มันจะมันจะดีมากๆ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนซื้อกล้องที่ถูกใจกับบุคลิกของตัวเองด้วยนะครับ เช่นอาจจะมีกล้องอยู่สัก สองสาม ตัวที่เราชอบ แล้วมันคุณสมบัติมันใกล้เคียงกัน อาจจะมีข้อแตกต่างอื่นๆ ดังนั้นก็ให้ตัดสินใจที่ว่าอยากจะจับตัวไหน ตัวไหนถือขึ้นมารู้สึกมัน spark joy เออ <laughs> ลองดูนะ ก็นี่คือคำแนะนำที่ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคน และผมก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองหากล้องหรืออยากจะทำ YouTube ทำคลิปจริงๆครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ บาย